นิวคาสเซิล vs ลิเวอร์พูลนิวคาสเซิลแพ้นิวคาสเซิล vs แมนยูไนเต็ดนิวคาสเซิลแพ้นิวคาสเซิลและซัมเมอร์นี้กับตลาดซื้อขายนักเตะต้องใช้คำว่าหายนะเลยนะครับ มันหายนะยังไง เดี๋ยวจะไล่เรียงให้ฟังกันนะ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับใครมาดูคลิปนี้ชอบกดไลค์กดติดตามช่องให้ด้วยนะ เห็นคลิปนี้จากช่องทางไหนติดตามช่องทางนั้นนะครับ และที่สำคัญผมฝากบราวนี่บังไว้กับทุกคนด้วยนะครับบราวนี่พรีเมียมบราวนี่เนื้อฝัดเข้มข้นจากดัตช์ช็อกโกแลตแท้ๆนำเข้าจากฝรั่งเศสวัตถุดิบพรีเมียม แป้งน้อย หอมเนย ยิ่งแช่เย็นยิ่งอร่อย คนอิสลามทานได้นะครับ เพราะว่าคนทำก็เป็นคนอิสลามนะ เก็บได้ 7-15 วันนะครับ เก็บในอุณหภูมิปกติได้ 7 วัน แล้วก็เก็บในตู้เย็นได้ 15 วัน ยังไงฝากกดติดตามช่องบราวนี่บังแล้วก็ไปสนับสนุนเขาได้นะ ยิ่งเป็นแฟนลิเวอร์พูลยิ่งต้องสนับสนุนครับ เพราะว่าเขาก็เป็นแฟนลิเวอร์พูลเหมือนกันนะครับ เข้าเรื่องครับคำว่าหายนะเนี่ยผมไม่ได้คิดเองนะ และไม่ได้พูดเองด้วย มันมาจากคำพูดของอลันเชียเรอร์ซึ่งเป็นตำนานของนิวคาสเซิลนั่นแหละ คืออลันเชียเรอร์เนี่ยไม่ได้เปรียบเทียบกับเจาเปโดรหรือเลียมดีแลบที่นิวคาสเซิลก็สนใจแต่เขาไปเชลซีหรือเอเคติเก้ที่นิวคาสเซิลยื่นข้อเสนอแล้วเขาไปลิเวอร์พูลนะครับ แต่อลันเชียเรอร์เนี่ยเปรียบเทียบกับแมนยูไนเต็ดเพราะว่ามันดูเหมือนกับความพ่ายแพ้ที่มันชัดเจนและน่าเกลียดของนิวคาสเซิลน่ะคืออลันเชียเรอร์ไม่เข้าใจครับว่า อะไรวะนิวคาสเซิลเนี่ยจบอันดับที่ 5 ได้แชมป์ลีกครับ ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทีมมันอยู่ในทิศทางที่ดี กับแมนยูไนเต็ดแม้จะมีชื่อเสียงในอดีต แต่แม่งจบอันดับ 15 บอลยุโรปก็ไม่ได้ไปสักรายการทำไมนักเตะถึงเลือกไปแมนยูไนเต็ดมากกว่านิวคาสเซิลทุกดีลต้องใช้คำว่าทุกดีลนะครับ ตั้งแต่มาติอุคุนยาที่นิวคาสเซิลสนใจ แต่เขาก็บอกว่าจะไปแมนยูไนเต็ดตั้งแต่แมนยูยังไม่ชิงยูโรปาลีกด้วยซ้ำเบรนท์ฟอร์ดกับเอ้ยไม่ใช่ที่เอมเบอโมนิวคาสเซิลติดต่อเบรนท์ฟอร์ดเพราะต้องการเอมเบอโมอย่างชัดเจน แต่เอมเบอโมบอกว่าจะไปแมนยูล่าสุดเชสโก้เนี่ยยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการระดับ 80 ล้านยูโร ให้ค่าเหนื่อยมากกว่าแมนยู ให้ค่าเซ็นสัญญาอีก 1 ล้านยูโร แต่เชสโก้ก็ยังปฏิเสธนิวคาสเซิลและไปแมนยู มันเป็นสิ่งที่อลันเชียเรอร์เข้าใจไม่ได้ ว่ามันทำไมวะทำไมนิวคาสเซิลมันไม่มีแรงดึงดูดอะไรขนาดนี้เลยเหรอ มันจะแย่อะไรได้ขนาดนั้น นี่คือเหตุผลที่อลันเชียเรอร์มองว่านี่คือหายนะเลยนะครับ คืออย่างที่บอกครับนิวคาสเซิลในรอบนี้จริงๆก็ไม่ได้แพ้แค่ลิเวอร์พูลหรือแมนยูนะครับ อย่างที่ผมบอกอะเลียมดีแลบเอยเจาเปโดรเองหรือว่าฮุยเซ่นอะไรพวกนี้พวกเขาสนใจแต่ไม่มาเลยนะครับดีลเดียวที่พวกเขาได้คืออีลังกาซึ่งไม่มีใครบ้าบอคอแตกพอที่จะไปแย่งอีลังกากับ 55 ล้านปอนด์อะคือลองคิดดูนะ ถ้าอีลังกาอยู่ระดับ 30 ล้านปอนด์แล้วมีคนไปแย่งด้วยเผลอๆแม่งอีลังกาก็จะแพ้ด้วย แต่ด้วยความที่นอตติงแฮมฟอเรสต์ก็กล้าที่จะขอ 55 ล้าน แล้วนิวคาสเซิลแม่งกล้าจ่ายมันก็เลยได้ไปไง เพราะอย่างที่ผมบอกครับ ใครจะบ้าไปจ่ายอีลังกาตั้ง 55 ล้าน ถ้าไม่ใช่นิวคาสเซิลใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราดูตลาดตอนนี้นะนิวคาสเซิลโอ้โหแม่งพังครับ พังจริง ๆ คือหายนะจริง ๆ และที่สำคัญสถานการณ์ตอนนี้นะ นอกจากดีลใครก็แพ้ แพ้เชลซี แพ้ลิเวอร์พูล แพ้แมนยูไนเต็ด ตอนนี้แม้กระทั่งนักเตะที่สำคัญที่สุดของตัวเองอย่างอีซัก กองหน้าที่เป็นเบอร์ต้นๆของพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่พวกเขาอยากรักษาไว้เนี่ย ก็งองแงจะไม่มาซ้อมจะไม่ถึงขั้นที่ว่าล่าสุดเนี่ยเอ็ดดี้ฮาวบอกว่าเขาคิดไม่ถึงว่าสถานการณ์มาถึงตรงเนี้ยคือตอนนี้สถานการณ์แย่มากครับอีซักกับนิวคาสเซิลแทบจะไปต่อไม่ได้เลยนิวคาสเซิลดูไม่เป็นต่อเลยในดีลนี้ คือถ้าพวกเขาจะเก็บไว้ ก็สานต่อยากอีกแฟนบอลตอนนี้ก็แทบจะไม่มีใจให้อีซักแล้วมันความ เขาเรียกว่าความรักที่มีให้มันเปลี่ยนไปแล้วอะหรืออีซักก็ไม่อยากเล่นให้นิวคาสเซิลแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างเอ็ดดี้ฮาวกับอีซักก็พัง และที่สำคัญนะครับผมมองว่าพวกเขาควรปล่อยแล้ว ก่อนหน้านี้ผมรู้สึกว่าพวกเขารั้นได้นะ แต่ผมมองว่าตอนนี้ทางที่ดีที่สุดคือต้องปล่อยอีซักครับ เพราะอีกมุมหนึ่งอะลิเวอร์พูลเขาไม่ได้เล่นแง่หรือว่า ผมมองว่าลิเวอร์พูลเป็นสุภาพบุรุษมากนะลิเวอร์พูลทำได้ดีมากนะครับในดีลนี้ไม่ได้ชมเอาใจนะ คือลิเวอร์พูลให้เกียรติทั้งอีซักและให้เกียรตินิวคาสเซิลเต็มที่นะ พวกเขาไม่ได้ยื่นข้อเสนอแบบ 50 ล้านปอนด์60 ล้านปอนด์แบบกะแย่ให้อีซักไปทะเลาะกันเพื่อกดราคาให้ต่ำไม่ใช่ครับ การที่ลิเวอร์พูลยื่นถึง 120 ล้านปอนด์นี่คือการให้เกียรตินิวคาสเซิลและอีซักเต็มที่แล้ว และเป็นราคาที่เหมาะสมแล้วนิวคาสเซิลและตอนนี้ควรจะรับข้อเสนอนี้และปล่อยอีซักไปซะ เพราะถ้ายิ่งเก็บไว้มันจะยิ่งพังครับ คือตอนนี้ในมุมอีกมุมหนึ่งคือเพื่อศักดิ์ศรีเสียอีซักไม่ได้มันก็จะแพ้ลิเวอร์พูลทั้งอีกิติเก้จะแพ้ลิเวอร์พูลทั้งอีซัก แต่ยิ่งคุณเก็บอีซักไว้คุณยิ่งแพ้ ยังไงตลาดซัมเมอร์นี้ทางเดียวที่ดีที่สุดสำหรับนิวคาสเซิลและแฟนนิวคาสเซิลนะครับคือ ขายอีซักและเอาเงินก้อนนี้ไปหานักเตะดีๆ ยังพอมีเวลาครับ ไปหานักเตะที่มีคุณภาพเข้ามาให้แฟนบอลรู้สึกเยียวยากับสิ่งที่ผิดพลาดในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่ ทั้งตรงนี้นะ ไอ้คำว่าหายนะที่อลันเชียเรอร์พูดเนี่ยมันไม่เกินจริงนะครับ เพราะทีมคุณกำลังดีได้แชมป์ลีกครับจบอันดับ5ได้เล่นแชมเปี้ยนลีกแต่คุณพ่ายแพ้ในแทบจะทุกระเบียบทุกเขาเรียกทุกดีลเลยอะหายนะครับหายนะจริงกดติดตามช่องให้ด้วยนะ